ก้าวแรกของกรมการแพทย์ เริ่มต้นเมื่อ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2461 ในยุคที่งานการแพทย์และสาธารณสุขยังไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบอย่างเป็นทางการ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รวมการสุขาภิบาล กระทรวงนครบาล และกรมประชาภิบาล กระทรวงมหาดไทย ตั้งเป็นกรมสาธารณสุข สังกัดกระทรวงมหาดไทย จากนั้น 10 มีนาคม พุทธศักราช 2485 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม มีมติให้ตั้งกระทรวงสาธารณสุข กรมการแพทย์จึงถือกำเนิดมาตั้งแต่วาระนั้น โดยมีพันโทนิต เวชวิศิษฏ์เป็นอธิบดีท่านแรก ที่ทำการของกรมการแพทย์ตั้งอยู่บริเวณเดียวกับกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอด ซึ่งในช่วงแรกอยู่ในบริเวณกระทรวงมหาดไทย ต่อมา 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2485 ได้ย้ายที่ทำการไปยังวังสุโขทัย ถนนสุโขทัย โดยเช่าอาคารจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และพุทธศักราช 2493 กรมการแพทย์ได้ย้ายที่ทำการไปยังวังเทวเวศ ในช่วงพุทธศักราช 2485 ถึง 2505 มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับกรมการแพทย์มากมายจากภาวะสงคราม และหลังสงครามสงบได้มีการโอน รับโอน ปรับปรุง และก่อสร้างโรงพยาบาลเพิ่มเติม รวมโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ทั้งสิ้น 102 แห่ง และ 29 กันยายน พุทธศักราช 2515 ได้รวมงานของกรมการแพทย์ งานบางส่วนของกรมอนามัย และงานบางส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และตั้งเป็นกรมการแพทย์และอนามัย จากนั้นคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในการแบ่งกรมการแพทย์และอนามัยออกเป็น2กรม คือกรมการแพทย์และกรมอนามัย ซึ่งกรมการแพทย์ได้รับการกำเนิดบทบาทให้เป็นกรมวิชาการของกระทรวงสาธารณสุข ในด้านการรักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขภาพ โดยพัฒนาเทคนิควิชาการเพื่อสนับสนุน ส่งเสริม นิเทศ ฝึกอบรม ยกระดับขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ในระบบงานบริการสาธารณสุข ปัจจุบันกรมการแพทย์มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพงาน นวัตกรรม การบริการและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน ดังปณิธานกรมการแพทย์ ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต
กรมการแพทย์เป็นองค์กรที่ดูแลสุขภาพและชีวิตของประชาชน มุ่งการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่สมคุณค่า สร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ทั้งทางวิชาการและบริการทางการแพทย์ โดยเน้นโรคที่มีความยุ่งยากซับซ้อน มีสถานบริการสุขภาพในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และส่วนภูมิภาค จำนวน 32 แห่ง กรมการแพทย์ได้เพิ่มบทบาทการทำงานที่จะนำนวัตกรรม ทั้งที่เป็นเครื่องมือและองค์ความรู้ที่เป็นเลิศไปสู่ประชาชนในวงกว้าง ภายใต้ภารกิจ The Best for the Most โดยมีนโยบายการปฏิรูป 4 ด้าน ประกอบด้วย ปฏิรูปบทบาทหน้าที่ Function Reform เป็นการปรับบทบาทหน้าที่ของหน่วยงาน ในกรมการแพทย์ ให้มุ่งเน้นการถ่ายทอดวิชาการ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ สู่โรงพยาบาลในเขตสุขภาพ ส่งเสริมงานวิจัยด้านคลินิก รวมถึงการเพิ่มองค์ความรู้ และทักษะเฉพาะทางให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เช่น การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ การปลูกถ่ายไขกระดูก การรักษาภาวะหัวใจขาดเลือด และแก้ไขเส้นเลือดตีบด้วยวิธีใส่สายสวนหัวใจ ปฏิรูปประเด็น Agenda Reform มุ่งเน้นแก้ไขประเด็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญของประเทศร่วมกับหลายภาคส่วน ได้แก่ ประเด็นผู้สูงอายุ พัฒนาระบบคัดกรองประเมินสุขภาพ จัดการข้อมูลเพื่อการส่งต่อ และการจัดทำระบบการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม เชื่อมโยงทั้งประเทศ ประเด็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พัฒนาโครงข่ายโรคหลอดเลือดสมองทั่วประเทศ ให้สามารถรักษาผู้ป่วยเส้นเลือดสมองอุดตันได้อย่างทันท่วงที ลดอัตราการเสียชีวิตและความพิการ ประเด็นยาเสพติด แก้ไขปัญหาผู้ป่วยยาเสพติด ด้วยการให้ชุมชนมีส่วนร่วม และพัฒนามาตรฐานการดูแลรักษาอย่างเป็นระบบ ปฏิรูปพื้นที่ Area Reform เป็นการทำงานร่วมกับเขตสุขภาพ โดยจัดตั้งสำนักการแพทย์เขต 13 แห่ง เพื่อสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลในพื้นที่ เช่น พัฒนากลุ่มโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ และโรงพยาบาลพยุพราช ด้านคลินิกล้างไต คลินิกโรคผิวหนัง การผ่าต้อกระจกตา พัฒนาการแพทย์เฉพาะทางตามความต้องการของพื้นที่ เช่น สนับสนุนกุมารแพทย์แก่โรงพยาบาลศรีสังวาลแม่ฮ่องสอน สนับสนุนแพทย์ผ่าตัดหัวใจแก่โรงพยาบาลสระบุรี ปฏิรูประบบ System Reform พลิกโฉมระบบบุคลากร โดยใช้เครื่องมือติดตามความผาสุกในองค์กร รวมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุข เปลี่ยนแปลงระบบดิจิทัล เพื่อมุ่งสู่การเป็น Smart Hospital ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมาย การลงทะเบียน การจองคิวล่วงหน้า ลดการใช้กระดาษในการสั่งยา และการชำระเงิน กรมการแพทย์มีผลงานเด่นได้แก่ การพัฒนาช่องทางด่วนสำหรับผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สามารถลดอัตราตายในโรงพยาบาลน้อยกว่า 10% พัฒนาระบบบริการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ โดยจัดทำข้อเสนอแนะในการปฏิบัติและถ่ายทอดวิธีการผ่าตัด โดยมีผู้ป่วยที่เข้าร่วมผ่าตัดจำนวนมากกว่า 10,000 ราย ลดค่าใช้จ่ายได้ถึง 660 ล้านบาท ผ่าตัดต้อกระจกชนิดบอดจำนวน 188,000 ราย บริการเชิงรุกในจังหวัดที่มีปัญหาด้านการผลิตกายอุปกรณ์ แขนขาเทียม คนพิการได้รับบริการจำนวน 2,375 ราย กรมการแพทย์เตรียมพัฒนาโครงการสำคัญได้แก่ ศูนย์อาเซียนเพื่อผู้สูงวัยอย่างมีศักยภาพและนวัตกรรม ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล เป็นศูนย์กลางการพัฒนางานและบุคลากรด้านผู้สูงอายุในระดับภูมิภาคอาเซียน ศูนย์นวัตกรรมสุขภาพผู้สูงอายุ เป็นศูนย์ที่ให้บริการผู้สูงอายุที่จะพัฒนานวัตกรรมการจัดการปัญหาสุขภาพ และวางแผนการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม กรมการแพทย์คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นหลัก การเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต การทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นสิ่งสำคัญที่กรมการแพทย์ยึดถือมาโดยตลอด และนับเป็นผลตอบแทนที่มีคุณค่ามากที่สุด